Valentine Day ตอนอวสาน
คุณกลับมาถึงห้องเรียนพร้อมกับเรียกชื่อเขาสายตาของคุณกวาดมองรอบๆห้องในใจ หวังว่าจะได้พบกับเขาทันเวลา สกุยะเหลียวอ่าสกุยะอ๋อแสดงว่ามันอยู่ใช่ไหม หันไปตามเสียงเรียกเขากำลังจะสะพายกระเป๋านักเรียนเตรียมตัวกลับบ้านพอดี เคโกะ ในที่สุดก็เจอตัวสักที สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ คุณฉีกยิ้มลากค่อยๆเดินเข้าไปหาเขาที่อยู่ตรงหน้าเพียงไม่ไกล สุคุยะท่าทีสุขุมแววตาของเขาเฉยชาก็เริ่มมีความอ่อนไหวทั้งๆที่วันนี้เขาตั้งใจจะไม่พบหน้าของคุณทั้งวัน แต่ในที่สุดเขาก็หนีไม่พ้นจากคุณ ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่อ่าเป็นเธอ ไปแล้วเสียง ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่ว่ายังไงฉันก็ไม่ใช่คนที่จะครอบครองหัวใจดวงที่สองของเธอได้หรอกนะ เขาพูดดักคุณไว้แต่ทว่า ใครจะสนเรื่องนั้นกัน หัวใจดวงที่สองอะไรนั่นไม่จะเกี่ยวเลย คุณเถียงเสียงแข็ง เขาพูดของคุณทำให้สุกุยะเบิ่งตามองอย่างไม่เข้าใจ คุณไม่ค่อยลงน้ำเสียงอ่อน อ่าอ่อน เอ่ยด้วยประโยคคำอ่าสั้นคำสำคัญใจความสำคัญสั้นๆว่า <laughs> ขออภัยไม่เสียอารมณ์มาเลยเนี่ย ฉันฉันชอบนายฉันนั่นคือความรู้สึกที่หัวใจของฉัน บอกไม่เปลี่ยนแปลง การวางกระเป๋านักเรียนที่โต๊ะใกล้ๆ คุณวางกระเป๋านักเรียนที่โต๊ะใกล้ๆ การวางอะไรล่ะ <laughs> โอ้ยขออภัย รีบหยิบช็อกโกแลตผูกโบสีแดงสวยงามยื่นให้กับเขา สุคุยะเหลตาอาเหลสายตามองที่กล่อง เมื่อคุณเห็นเขาไม่หยิบรับในเดี๋ยวนั้นจึงเอ่ยปากเร่งรีบอ่ารีบว่ากรุณารับไว้ด้วยเถอะนะช็อกโกแลตนี้ ฉันตั้งใจทำเพื่อนาย เขานิ่งเงียบสักพักก่อนจะยื่นมือออกมารับกล่องในที่สุด ซากุยะบรรจงดึงริบบิ้นสีแดงออกเพื่อเปิดฝากล่องและก็หยิบชิ้นช็อกโกแลตข้างในมาชิมชิ้นแรกที่ได้เข้าปากของซากุยะ ไปคุณกลืนน้ำลายเสียงดัง <laughs> แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเขาค่อยๆลิ้มรสชาติของมันอยู่นานสีหน้าที่แสดงออกมาท่าทางทะแม่งทะแม่งทำให้คุณอดใจรอคำตอบไม่ไหว รสชาติเป็นยังไงบ้าง หวานเกินอะ อย่างอย่างนั้นเหรอ คุณทำหน้าจ่อยทันทีรสชาติของมันคงจะไม่ได้เรื่องจริงๆในขณะที่คุณคิดว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตสื่อรักของคุณมันเละเหลวแหลกไม่มีชิ้นดีสกุยะก็อธิบายเสริม เอ่อไม่มีส่วนผสมที่ดีพอสักอย่างมันจะตั้งใจทำตามตำราคู่มือ แต่ก็ ยังหวานยังเลี่ยนอยู่ดี <laughs> แต่ก็หวานยังเลี่ยนอยู่ดี รู้ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอน่าขายหน้าจริงๆเลยเรา ที่หวานมากเกินไปเพราะ เพราะชอบทำตามความรู้สึก มากกว่าความถูกต้อง อ้าวเสียงซากุยะเปลี่ยนอีก <laughs> เนื้อช็อกโกแลตแข็งมากคงจะเป็นเพราะ คนดื้อดึงไม่เคยยอมแพ้ กลิ่นไม่มีความเย้ายวนน่ารักประทาน แต่พอได้รู้จักจริงๆ ก็กลับไม่ใช่อย่างที่คิด เป็นช็อกโกแลตที่แปลกมากไม่มีความอร่อย แต่ฉันชอบที่มันเป็นแบบนี้ คุณอึ้งในคำพูดของสุริยะ เขาไม่ได้ตำหนิเรื่องช็อกโกแลต แต่กำลัง อ่าหมายถึงตัวของคุณอยู่ เขาฉีกยิ้มบางๆ มองคุณทำสีหน้ามีความหวัง คุณรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่มันชัดเจน โอ้เพลงเพลงหายจบเลย อารมณ์หายไปนิดนึงเลยเนี่ย เขาบอกว่ามันไม่อร่อย แต่ก็ชอบ ที่มันเป็นแบบนี้ มากดผิดที่ เขาก็จะบอกว่าชอบเราทางอ้อมอยู่หรือเปล่านะ เคยามะคุงจริงๆแล้วนายน่ะ ในขณะที่คุณกำลังจะเอ่ยปากให้เขา อ่าจะเอ่ยปากถามเขาให้หายข้องใจจู่ๆซากุยะก็โน้มตัวลงมาใกล้ๆใบหน้าสะกดของคุณด้วยแววตาอันอ่อนโยนที่น่าหลงไหล เคยามะ เคยามะ <laughs> ขอบคุณนะเคโกะสำหรับช็อกโกแลต ซากุยะประกบริมฝีปากเข้าหาคุณความอ่อนโยนและรสชาติอันหวานเลี่ยนจากช็อกโกแลตคุณรู้สึกได้ถึงสิ่งที่ซากุยะต้องการจะส่งมอบให้คุณผ่านจูบ โอ้ my god <laughs> เขาค่อยๆคลายริมฝีปากออกสีหน้าของเขายังคงเฉยชาในขณะที่ใบหน้าของคุณแดงสุกเป็นลูกมะเขือ คุณไม่กล้าแม้แต่จะพูดประโยคใดๆออกมาขัดจังหวะวินาทีนี้คุณได้แต่สบตาและหวังให้เขา จะพูดอะไร มนุษย์น่ะ เขาแสดงความรัก ที่มีให้กันแบบนี้สินะ ซากุยะฉีกยิ้มออกมุมปากก่อนจะบ่ายเบี่ยงหน้าไปทางหน้าต่าง เมื่อคิดได้ว่าโอกาสที่คุณจะพูดบ้างซากุยะก็เอ่ยขึ้นมา อ่าก็ขึ้นมาเสียงเย็น แต่ว่าฉันน่ะเป็นกามเทพ มีหน้าที่ทำให้มนุษย์โลกตามหาหัวใจดวงที่สองของตัวเองเจอ การมีความรักน่ะมัน ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เอ๋ เคยามะคุงพูดเรื่องอะไรเนี่ย คุณมองซากุยะสีหน้างุนงงความอ่อนโยนที่รู้สึก จากเขาทั้งหมดมันหายไป ซากุยะทันหันหลังหันหลังหนีไม่คิดว่าจะหันกลับมามอง อย่างที่ฉันพูดนั่นแหละ สำหรับฉันการมีความรักมันเป็นไปไม่ได้ ขอโทษนะ เดี๋ยวสิเคยามะคุง คุณตะเบงเสียงให้เขาหันกลับมาแต่ทว่าเขา เลือกที่จะเมินความสนใจและเดินหนีออกไปให้ไวที่สุด อ้าว save จ้ะ เขากำลังจะหายไปอีกแล้วทำไงดีตามไปสิเว้ย เคยามะคุงรอเดี๋ยวก่อนสิ อ่าคุณรีบเดินตามเขาออกไปโดยไว ไม่ลืมที่จะหยิบกระเป๋านักเรียนออกตามไปด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวแม่งต้องกลับมาเอาอีกไม่เอานะ <laughs> เคยามะคุงเคยามะคุง หายไปแล้ว คลาดสายตากันเพียงแค่นิดเดียวเองนะ คุณมองซากุยะที่เพิ่งจะห่างกันไม่ถึงสิบวิเขามาอยู่บนระเบียงทางเดินเรียกได้จู่ๆก็หายตัวไปปุบปับคุณไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปทางไหนแต่คาดว่าคงจะออกทางลงอาจะออกไปจะเป็นทางออกโรงเรียนจะรีบตามไปโอ้ย <laughs> ชายหนุ่มที่แอบซ่อนตัวอยู่หลังเสาค่อยๆปรากฏ อ่าปรากฏขาก้าวขาปรากฏออกมาหลังจากเห็นสาวน้อยคนนั้นวิ่งไปทางลงใบหน้าของเขาชินชาแต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยเอาแม่งแอบอยู่นี่เอง สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ เคโกะ เคยามะคุง ทำไมนายต้องหนีฉันด้วยฉันไม่เข้าใจจริงๆ ฉันก็ไม่เข้าใจ นายอยู่ที่ไหน ตอบฉันหน่อยสิ ตอบฉันได้ไหม นี่คือเหนื่อยใช่ไหม คุณเริ่มหมดความอดทนกับการไล่ตามยิ่งคุณก้าวขาวิ่งไปมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้สึกเหมือนห่างไกลเขามากเท่านั้น อีกไกลแค่ไหนจะ <laughs> คุณทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินปล่อยชายกระโปรงคลุกฝุ่นจนเปรอะไม่เหลือความสะอาดคุณไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ได้แต่ทำใจ อมหมาเหมือนคนอมทุกข์อ่า พลับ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 คืออะไรวะ เสียงแผ่นกระดาษที่โปรยมาจากดาดฟ้าตกลงมาสะกิดศีรษะของคุณให้แหงนมองอ่าให้แหงนมองมันนะ อ้าวใครมาปล่อยกระดาษแกล้งกูวะเนี่ยไม่ใช่แผ่นกระดาษตกมาจากฟ้า มาจากไหนกันอ้าวตรงมาจากฟ้ามาจากไหนกัน <laughs> เวน คุณหยิบกระดาษขึ้นมาดูด้วยความสงสัยภายในกระดาษมีข้อความตัวหนังสือที่คุณเห็นแล้วต้องชะงักอ่าน ลายมือนี่มัน Happy Valentine just for you อ่าขอโทษที่ต้องหลบหน้าแต่ฉันไม่สามารถมีความรักกับมนุษย์ได้ หลังจากอ่าหวังว่าสิ่งนี้คงจะใช้แทนคำตอบได้นะเงยหน้าขึ้นมองสิซากุยะ เงยหน้าขึ้นมองสิ เงยหน้าขึ้นมองมาสิเหรอ หมายความว่ายังไง คุณเงยหน้าขึ้นมองตามจดหมายบอกและสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณไม่เพียงอ่าเพียงไม่ไกลสายตานั่นก็คือ กระเช้าดอกกุหลาบ สีแดงสวยงามจำนวนยี่สิบเอ็ดดอก นั่นเหรอคือความหมายที่ซากุยะต้องการจะให้เรา คุณอมยิ้มด้วยใบหน้าที่มีความสุขเพราะของขวัญที่แสนวิเศษตรงหน้าของคุณมันสวยงามมากแถมความหมายของมันยังจะลึกซึ้งด้วย ดอกกุหลาบยี่สิบเอ็ดดอกให้ความหมาย ว่าชีวิตนี้ฉันมอบให้เธอ มันลึกซึ้งยิ่งกว่าคำว่ารัก อ่าความรักช่างแสนสุขวันวาเลนไทน์ช่างมีอ่าวันวาเลนไทน์ช่างแสนมีคุณค่าทำให้กามเทพที่ไม่รู้จักความรักได้สัมผัสมัน ขอบคุณนะ เคยามะคุง ดอกไม้สวยงามมากๆ ฉันก็รักนายเหมือนกัน ฟิน จบ เฮ้ย เฮียแค่นี้เหรอ ว่าแต่ฟาก สามปีต่อมา อ๋อ มีหลังเหตุการณ์อัตเตอร์ช็อคด้วยนะ <laughs> นักศึกษา เอ้ย มหาลัยนี่มันลำบากจริงๆเลย เฮ้ย อยากจะกลับบ้านไปเป็น อ่า อยากจะกลับไปเป็นเด็กมัธยมอีกจังเลยเนอะ ใช่ใช่ฉันว่าที่คณะฉันน่ะมันมีสอบปฏิบัติ ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะ ในรั้วมหาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งคุณได้ศึกษาต่อบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยผู้คนที่มุ่งใฝ่เรียน คุณเองก็สามารถ เข้ามหาลัยแห่งนี้ได้เพราะทุนการศึกษา เพื่อที่จะหางานหางานดีๆ ทำในอนาคตการเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก หลังจาก ที่เคยามะคุงหายตัวไปในวันวาเลนไทน์เมื่อสามปีก่อน โอ้โห ไม่หายไปตั้งแต่นั้นเลยเหรอ <laughs> ฉันก็ใช้ชีวิตกับการเรียนให้เต็มที่เรื่อยมา แล้วชินโนะเป็นยังไงอ่ะ โอ้ ตัวละครนั้นผมชอบนะ เป็นไงบ้างล่ะ <laughs> ไม่ว่าตอนนี้เขาจะหายไปอยู่ไหน แต่ถ้าสักวันเราจะได้เจอกันอีกแล้วก็ อ่ะ เออ วันนี้ฉันต้องส่งรายงานแล้วด้วยนี่นะ เราลืมมันมาหรือเปล่านะ คุณนึกขึ้นได้ระหว่างกำลังเดินขึ้นตึกมหาลัย อ่า รีบควานหาหน้าหนังสือที่ถือในอ่าที่หนึ่งในอ้อมแขนซ้าย และในหน้า อ่า และเดินหน้าเรื่อยไม่มองทาง เวรนะ <laughs> จะจะจบก็จบไม่ดี อ่านแม่งไม่ดีอีกแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนนะ เอ้ย วาย วาย แตบแตกเลย <laughs> คุณเดินชนกับใครบางคน จ่าจนล้มหงายท้อง เศษกระดาษและหนังสือหล่นกระจาย แต่ว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องของตัวเอง คุณรีบลุกขึ้นมาขอโทษขอโพย ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ระวังตัวเอง ไม่เป็นไร น้ำเสียงนิ่งตอบกลับ ทำให้คุณชะงักค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามอง เสียงนี้มัน เป็นอะไรหรือเปล่า เธอไม่ไม่บาดเจ็บนะ เส้นผมสีดำในตาสีครามที่คุณมองทุกครั้งก็ชวนให้สะกด ริมฝีปากอมชมพูบางที่เคยสัมผัส เคยามะ ซากุยะ อ่า รู้จักชื่อฉันได้ยังไง อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมเปลี่ยนเสียง รู้จักชื่อฉันได้ยังไง เขาทำหน้าอึ้งๆเบิ่งตามองคุณอย่างงุนงงแม้เขาจะจำคุณไม่ได้ แต่คือเขาแน่นอนไม่ผิดคน เคยามะ ซากุยะ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า เออเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าเธอ ซากุยะเอ่ยถามขณะมองหน้าคุณ อีกมือหนึ่งก็คอยช่วยเก็บกระดาษที่เกลื่อนอ่าเกลื่อนพื้น ทว่าคุณไม่ได้สนใจตรงนั้น เจอแล้ว ฉัน ฉันเจอเขาแล้ว คนรักของฉันที่หายสับสูญไปนาน ขอบคุณความรัก ขอบคุณวันวาเลนไทน์ <laughs> ขอบคุณวาเลนไทน์ ความรักของฉันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะ Happy Valentine ชีวิตนี้มอบมาฉันมอบให้เธอ ยู เอ็กซ์ สกุยะ พายุรักลูกใหม่ได้พัดเข้ามาในหัวใจของคุณกรรมเทพเคยามะสกุยะคนเก่าหายตัวไปพร้อมๆกับความทรงจำกลับมาครั้งนี้เขาเป็นแค่มนุษย์ที่วนเวียนอยู่ในโลก อ่าในโลกเดี๋ยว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 อะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะ <laughs> อ่านไม่ทันเอาเวนชิบหาย <laughs> เอ้าชิบหายอ่านไม่ทันโอเคเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวตัดมาอีกทีนะผม โอเค <laughs> เมื่อกี้รีบกดไปหน่อย โอเคมาอ่านกันต่อ เมื่อกี้อ่านถึงไหนปะ อ่ากรรมเทพเคยามะสกุยะคนเก่าหายตัวไปพร้อมกับความทรงจำกลับมาครั้งนี้เขาเป็นแค่มนุษย์ที่วนเวียนบนโลกโดยใช้ชีวิตอย่างปกติทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะเหรอก็เพราะว่าชีวิตนี้เขามอบให้คุณยังไงล่ะ หมายความว่ามันตรงตัวอยู่แล้วถึงแม้สกุยะจะจำเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับคุณไม่ได้แต่เสี้ยวความทรงจำในหัวใจของเขายังคงเหลืออยู่ ความรักน่ะไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดนั้นที่เหลืออยู่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะทำยังไงต่อเห็นไหมการจะรักใครสักคนมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเนื้ออ่าเกี่ยวที่เนื้อคู่มันอยู่ที่ว่า คุณจะรักเขามากแค่ไหนสุขสันต์วันแห่งความรัก แหมก็ ก็นั่นแหละรักคนที่เขารักเราดีจะดีที่สุดนะแต่ว่าก็สงสารไอชิโนะเหมือนกันแล้วมันเป็นยังไงต่อวะเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละ การจะรักใครสักคนมันไม่ได้เกี่ยวที่ว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่ของเราหรือเปล่า ซึ่งโลกความจริงมันก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเนื้อคู่ของเรานะมันไม่มีใครมาบอกว่านี่คือเนื้อคู่ของเรานี่คือเนื้อคู่ของเรามันไม่มีใครมาบอกเราได้นะ ก็นั่นแหละ แต่มันก็ ช่วยให้เราได้คิดอะไร อ้าวไอสัตว์ <laughs> ตกใจกำลังพูดอยู่เลยนั่นแหละมันก็ให้อะไรหลายๆอย่างเราเหมือนกันนะ อ่าหมายถึงเกมนี้นะไม่ได้หมายถึงอะไรนะ <laughs> มันเป็นเกมที่สนุกดีนะผมใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นกันได้มั้งแต่ถ้าดูขนาดนี้ก็คงจะไม่เล่นกันแล้วมั้งหรืออาจจะไปดูฉากจบอื่นๆผมก็ไม่รู้ว่าฉากจบอื่นๆเป็นยังไงนะแต่ไม่รู้ว่าฉากจบนี้คือฉากจบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร อ่า มันไม่บอกว่ามันเป็น bad end to end happy end อะไรนะ <laughs> ว่าน่าจะเป็นจบดีที่สุดแล้วก็นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรละสอง part จบก็ก็ดีนะก็ดี โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะใครสนใจก็สามารถติดตามผลงานของผมที่อยู่ตรงนี้ก็สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่อๆกันได้แล้วก็ที่อื่นๆที่ใต้ description ก็ใครสนใจก็ลองกดลงไปอ่านกันได้นะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรละไว้เจอกันใหม่ วี เอ็น หน้าก็แล้วกันนะผมก็จะทำ วี เอ็น ออกมาเรื่อยๆนะถ้ามีโอกาสก็จะทำออกมาก็เป็นการฝึกงานฝึกพากย์ไปด้วยก็ถ้าอ่านผิดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะมันก็อาจจะเสียอรรถรสในการดูการเล่นการชมนั่นนะผมก็กราบขออภัยด้วย <laughs> แม่งก็ยังไม่เลิกนิสัยอ่านผิดเนาะ โอเคเจอใหม่พาหน้าบ๊ายบาย See you ชินโนะกูเป็นยังไงบ้างวันนี้ ก็นั่นแหละ